สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทาง ชุดสรุปอาจารย์พี
ครับ
บนและล่าง บนสี่คู่ล่างสี่คู่พลุดต่อเนื่องกันมาสองงวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชม เนาะเท่า
แม่น
สองงวด หลังจากเจ้าเห็นบ่เขาดีบ่
เขาดีมากนะครับผม
ค่ะ
บ่ว่าจะเขาบนล่างก็มี
แม่น
ครับล่างอย่างเดียวก็มีบนคือว่าต้องติดมาตลอดเขามาตลอดครับ
อาจารย์พี่ค่ะ
แม่น
ขอบคุณแนวทางอาจารย์พีขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เด้อค่ะก็ติดไว้ก่อนค่ะเลขเพิ่นมันเข้า ก็อยากนำเสนอเที่ยงงวดนี้เข้าอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์พีค่ะ เข้าดีๆจังได๋อาจารย์มาหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์เข้าดีๆเด้ค่ะ เพิ่นมีหลายสูตรเนาะเฒ่า
ต้นฉบับ
บนสี่คู่ล่างสี่คู่ แต่ว่าน้ำเชี่ยมักล่างนำอาจารย์แห้งๆสี่คู่ก็เอาโลด เนาะ
แม่น
บ่สนดับ เป็นหยังคือมักนำอาจารย์พี่ค่อยมักเลขหนึ่ง
แม่น ฝันเห็นน้ำน้ำเสียบอก
ฝันเห็นน้ำ ค่อยตกน้ำพร้อมเด้
แม่น
ค่อยเลยปีนขึ้นได้ซิเด้
ขึ้นได้อยู่เนาะ
แต่ว่าค่อยตกน้ำแล้วเมื่อคืนนี่ค่อยปีนขึ้นได้ บัดนี้เมื่อวานค่อยปล่อยเลขวิ่งผู้ใหญ่ใจดีไปเด้
บ่แน่เด้อครับผม
วิ่งหนึ่ง
ครับ
เทิงตกน้ำลงไปแล้วก็ ปีนขึ้นขอบได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ของอาจารย์พี่บน46 56 76 96เนาะ
ครับ
ล่าง51น่าจะเป็น1หาดิ18 17 16จังสิเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะเอามาเบิ่งฉบับจริงนะค่ะท่านผู้ชม
ฉบับจริง
โอ้อันขอโทษค่ะอันตัวใหญ่
แม่น
ค่ะก็มาเสียเขียนให้ค่ะ
นี่ครับผม สองตัวบน46 56 76 96เพิ่นบ่ถิ่ม6 สองตัวล่าง51 61 71 81นี่ก็บ่ถิ่ม1 ครับถ้าเบิ่งแล้วน่าจะวิ่งบน6วิ่งล่าง1แล้วครับผมนี่
แม่น ค่อยมักนำเพิ่นอยู่เด้เฒ่า เลขหนึ่ง คันว่ากระแสหาดังก็51เนาะ
หาหนึ่งเท่านั้น
5115 เอาค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้ น้ำเสียสินำเสนอเลขของปูเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นส่งให้น้ำเสียทุกงวดเด้ค่ะ เป็นหยังคือบ่ลงมีแต่สาธุค่ะ <laughs> สาธุค่ะอยู่หั่น
อันนี้16พฤศจิกาเนาะ
เข้าบ่เฒ่า
เข้าล่างแล้วนี่37เลยนี่ แล้วก็มา1 ธันวานี่52ตรงๆเลยน้ำเชี่ย4คู่หนึ่ง
ส่งให้ก่อนเลขออกเด้อค่ะเพราะว่าอัน นี่เพิ่นหมดอายุแม่เฒ่ามันเลื่อนบ่ได้แม่ นี่ค่ะ
ภาพหมดอายุมันเลื่อนบ่ได้
เบิ่งแน่37นั่นแม่วันที่16นี่แม่
นี่ บนล่างไปเลยครับพี่น้องเนาะ
แม่นเลขปู่บ่หลายค่ะ
สี่คู่นี่ก็สี่คู่โอ้ยเนาะ
เบิ่งแน่เฒ่า4คู่เบิ่งแน่52เบิ่งแน่
รอครับผมงวดนี้16 ธันวาคม
ปู่รูปนี้นี่ดังที่สุดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ดังที่สุดค่ะช่วงหนึ่ง
แม่น
ดังมากค่ะให้เลขแม่นพร้อม แต่ว่าปู่จะบ่ถิ่มน้ำเสียจักเที่ยเด้
ครับ
เนาะเฒ่า
<laughs> แม่น
แบบ จังใดล่ะเพิ่นก็บ่ถิ่มส่งให้น้ำเสียตลอดค่ะมื้ออื่นน้ำเสียจะลงให้ FC เด้อค่ะเลขปู่ ค่ะ อันนี้ของอาจารย์พีเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์พี เลขล่างน้ำเสียก็ลงไปเลยเด้อค่ะอาจารย์พี่ค่ะ
เลขล่างอาจารย์พีดิ
เฮาลงไปแล้ว เขาดีคือกันค่ะแต่ว่า เพิ่นก็เปลี่ยนสูตรไปเนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรได้บ่เข้า เพิ่นก็ลองสูตรที่ว่าเฮ็ดควบคู่กับอีกสูตรที่ เอามาปล่อยนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วน้ำเชี่ยมักน้ำอาจารย์พี่เด้อค่ะท่านผู้ชม มักเลขล่าง ติดหนึ่ง
แม่น
จักสิหนึ่งอีหยังค่ะ จักสิหนึ่งอีหยัง คันแม่น เอาอยู่ตอนนี้ก็คือ เลข5บ่เท่า
เลขหาแล้วครับผมเพราะว่า
ค่ะ
สูตรคำนวณกำลังเดินดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กำลังเดินอยู่
กำลังเดินค่ะท่านผู้ชมเลข5 ค่ะก็จะเป็น5115เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ4คู่บน4คู่ล่าง ค่ะ ก็เท่ากับว่าอาจารย์พี่เพิ่นให้วิ่ง6บนเนาะเท่า
แม่น
วิ่งล่าง1ค่ะ เอาแจ้งข่าว FC แน่เฒ่า เลข3ตัวตรง
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีเมื่อวานข่อยลงเลขวิ่งไป
ครับผม
เพิ่นสิปล่อยวันที่14แล้วค่ะท่านผู้ชม ปล่อยวันที่14ค่ะ FC ไปถาน้ำเสียวันที่14แล้วค่ะผู้ใหญ่ใจดี3ตัวค่ะ3ตัว 145ค่ะ
แม่น
เมื่อวานน้ำเสียปล่อยเลขวิ่งเพิ่นไปเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะเลข ปูค่ะเข้าดีบ่ค่ะท่านผู้ชม37เราก็มา
แม่น
52ส่งให้น้ำเสียตลอดน้ำเสียก็มีแต่ว่าสาธุค่ะ
ซ่อมแบบ
<laughs> สาธุค่ะอยู่หั่นล่ะค่ะ
ครับเสียดายเนาะ
แม่น งวดนี้น้ำเสียสิลงให้ FC เด้อค่ะ
ครับเอาให้ได้งวดนี้
พรุ่งนี้น้ำเสียจะลงให้ค่ะพรุ่งนี้ ค่ะเลขปูดังที่สุดเลยค่ะช่วงหนึ่งเนาะ
แม่น
คนเต็มวัดค่ะท่านผู้ชมดังที่สุดค่ะ คนเต็มวัดอีหลีเด้อเฒ่า
ครับโอ้ช่วงนั้นดังอีหลีกินข้าวบ่อิ่มก็จะได้
โอ้
ค่าคำข้าวก็มีนะครับผมต้องฟ้าวมาอัดคลิปตัดคลิป
สมัยนั้นที่ปู่เพิ่นโทรหาน้ำเสียเนาะน้ำเสียอยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ
เป็นปู่ใด มาฟังกันพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ 37เราก็มาหา2เนาะ2 งวดติดเนาะเลขบ่หลายคู่พร้อม
แม่น งว ดนี้ต้องเอาให้ได้
ค่ะ เอาพรุ่งนี้เจอกันเลขปู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่14เจอกันเด้อค่ะเลขมีที่มาผู้ใหญ่ใจดีเอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พี่เด้อค่ะ เอา FC ท่านใดที่เพิ่น อยากอุดหนุนครีมก็ทักไลน์มาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะผู้ที่เพิ่นสั่งจองไว้ ของสิหมดอีกแล้วเด้อค่ะน้ำเชี่ยกำลังสั่งอีกเพราะว่าเพิ่นจะปิดปีใหม่
ครับ
FC เพิ่นก็ สั่งแล้วเพิ่นก็เร่งให้ส่งด่วนๆบางท่านน้ำเชี่ยส่งไปแล้วส่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นได้เฒ่า
มีคือกัน
ค่ะ ผู้เก่าเพิ่นใส่ดีเพิ่นก็อยากให้หน้าเพิ่น มีออร่าขึ้น
แม่น
แล้วก็ อิ่มหน้าอิ่ม
อิ่มชุ่มชื่นครับ
แม่นค่ะ สบู่ เซรั่มแล้วก็ครีมขมิ้น
ครับ
3อย่าง ค่ะ ทักไลน์มาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมท้ายคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถ้า FC สนใจก็ให้ทักไลน์มา เบอร์ที่ขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เก่ามาเชียร์สิบอกนี่ค่ะ
ครับผมโดยตรงเลยได้อครับพี่น้องครับเฉพาะพี่น้อง
ค่ะ
FC ที่สนใจครีมสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
062 491 8916ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกเบอร์หนึ่ง FC ว่าใส่บ่
อีกเบอร์ก็ใส่ได้อครับพี่น้องครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ที่เพิ่นอยู่ในเบอร์เก่าไลน์เก่าก็ยังใส่คือเก่าได้อครับผมครับขอให้เลือกไลน์ใดได้หนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ ใส่เหมือนเดิมค่ะ
แม่น
บ่เปลี่ยนเด้อค่ะท่านผู้ชม ใส่เหมือนเดิมค่ะ เอามาเข้าเรื่องครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็จะมีสบู่เซรั่ม แล้วก็ครีมขมิ้นเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ครีมทาผิวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ค่ะครีมทาผิว ครีมทาผิวแล้วก็ แป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะ แป้งตลับกันแดดค่ะ ใส่ดีเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่า3อย่างนี่ ยอดฮิต
แม่นยอดฮิตเลยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
FC ว่าใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
สบู่นี่ซอยให้ หน้าซอหน้าใสค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวให้หน้าเต่งตึงเนาะ
แม่น
หน้านุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งจาก FC สั่งเด้อค่ะ เพิ่นสิขาดตัวนี้บ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่เซรั่ม
แม่น
ค่ะ ต่อมา ครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมครีมขมิ้นถ้าเฉพาะยามกลางคืนเนาะ
แม่น
ค่ะใส่ดีเนื้อนี่นุ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อนุ่มค่ะ นุ่มหมดสองตัวนี้เนาะเถาะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ครับ
เนื้อนุ่ม
เอาลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จังเก่ามาเชียร์ใส่ FC ก็เห็นเด้อค่ะเพราะว่า
แม่น
หน้าสองคนนี่ มองคำค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าบ่สอบ่ใสน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียเพิ่นหน้าคำ หน้าบ่ใสเนาะเฒ่า
แม่นหน้าค่ำหน้าบ่เกลี้ยงเป็น
ค่ะ
ค่ำๆแล้วครับพี่น้องเนาะ
ดีอย่างหนึ่งเก่ามาเชียเพิ่นบ่เป็นฝ้าน้ำเชียเดะบัดนี้น้ำเชียหน้าหมองคล้ำแล้วก็หน้าเป็นกะหน้าเป็นฝ้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หน้าเป็นกะกับเป็นฝ้านี่หลายปีคักเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
อยู่กับน้ำเชี่ยเป็น20 ปีแล้วครับผม
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เปลี่ยนครีมนี่
แม่น
ว่าแม่นเว้าเล่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวใดดีน้ำเชี่ยก็จะทดลอง ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันน้ำเชี่ยจะหยุดใส่คือจังของน้ำเชี่ยนี่ถ้า FC เพิ่นแพ้เพิ่นแสบเพิ่นคันให้หยุดใส่ทันทีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาไปทดลองเบิ่งก่อนค่ะ เที่ยหน้ามันสอมันใสคือน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชีย
แม่น
ถามว่ากะฝ้าน้ำเชี่ยยังมีบ่มีค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยเชื่อว่าแม่ FC ทุกท่านเพิ่นลองครีมมาหลายโต
ครับ
กะฝ้าบ่ออก แต่ว่าเฮ็ดให้เฮาจาง
แม่น
แล้วที่สำคัญน้ำเชี่ยก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งว่า หน้ามันใสขึ้นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าใสขึ้นหม้องนี้สิบ่มีฝ้าเลยนี่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมมันก็ใส่ สิครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แม่น
ค่ะ หน้ามันสอมันใสมันแบบว่า
มันเปลี่ยนแปลงอีหลีเดะ
เท่าปกติเราใช้2-3
ครับ
เดือน อุ๊ยคือดีแท้
แม่น
ใช้ไปบัดนี้
ไปกลับมาหม้องเก่าอีกครับผมแต่ว่าครีมที่ว่าในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ
แหล ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีแบบว่าบ่ได้เปลี่ยนครีมเลยครับผมสบู่มื้อนี้ครับ
เราก็บ่ได้เสียพร้อมเดะ
แม่นบ่ได้เสียจะเห็นใบหน้าของเก่ามาเชียร์ที่เปลี่ยนไปกับน้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ แป้งตลับก็ใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้เป็นยอดฮิตไปแล้วค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ